สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับเลขสรุปงวดวันที่1เดือน12นะครับ โอเคนะครับสำหรับหลายๆท่านที่สอบถามกันเข้ามานะครับตอนนี้ต้อมอินเตอร์รับสมัครสมาชิกตลอดชีพเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับฉลองครบรอบ5ปีที่ทำคลิปมานะครับ ราคานี้นะครับจนถึงเดือนมกราปี64เท่านั้นนะครับนะหลังจากเดือนมกราแล้วเราจะปรับราคานะครับปกติราคาตลอดชีพแพงกว่านี้เยอะนะครับตอนนี้นะเรานำเสนอพิเศษเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับสมาชิกตลอดชีพนะครับ เพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่ต้องการได้อยากได้เลขน้อยชุดกว่าในคลิปนี้นะครับสมัครสมาชิกมานะครับเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับตลอดชีพเลยนะครับนะ โดยท่านสามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ที่เลขเด็ด79เท่านั้นนะครับ ID ไลน์ต้อมมีอันเดียวเท่านั้นคือเลขเด็ด79นะครับสำหรับท่านที่ต้องการสอบถามรายการสมัครสมาชิกตลอดชีพราคา 1,000 บาทนะครับ อย่าลืมแอดไลน์มาเลขเด็ด79นะครับท่านจะได้รับเลขน้อยชุดกว่าในคลิปที่ท่านกำลังชมอยู่นี้แน่นอนนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดู สรุปเลขเด็ดกันเลยนะครับสำหรับสมาชิกที่ติดตามคลิปกันอยู่เป็นประจำนะครับ งวดนี้เด่นบน2 3 5 6 8นะครับนะ สำหรับเลขข้างบนงวดที่แล้วของเราหลุดนะครับนะ งวดที่แล้วของเราหลุดนะครับแต่เลขล่างเราก็ยังเข้าอยู่นะงวดนี้ได้เด่นบน2 3 5 6 8ตัวไหนจะมานะครับ2 3 5 6 8ต้องมาแน่ๆอย่างน้อย1ตัวนะครับใครชอบ2ก็ดูที่ล็อก2ชอบ3ก็ดูที่ล็อก3ชอบ5ก็ดูที่ล็อก5ชอบ6ก็ดูที่ล็อก6ชอบ8ก็ดูที่ล็อก8ได้เลยนะครับนะรับรองมาแน่ๆ1ตัวนะครับ เอาละครับสำหรับเลขโต๊ดบนนะครับก็ผิดหวังกัน2งวดแล้วนะครับนะเพราะมันมาเบิ้ลและหามนะครับ เมื่อไหร่ที่เลขมาเบิ้ล และหามรับรอง3ตัวโต๊ดของเราไม่ถูกแน่นอนแต่งวดนี้มั่นใจว่าเลข3ตัวโต๊ดของเรา คงจะเข้าแน่ๆมันคงไม่เบิ้ลไม่หามติดต่อกัน3งวดถูกไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนะงวดนี้นะ3ตัวโต๊ดมั่นใจ 100% เลยว่าต้องเข้าแน่ๆนะครับ นะสำหรับเลข3ตัวโต๊ด เอาละครับเลขล่างของเราตอนนี้ก็เข้าติดต่อกันมาหลายงวดแล้วนะครับนะเข้าติดต่อกันมาหลายงวดนี้ได้เด่นล่าง1 2 5 8 9นะครับ ตัวไหนจะมานะครับ1 2 5 8 9นะท่านที่ชอบเลข1ก็ดูล็อก1ชอบเลข2ก็ดูล็อก2ชอบเลข5ดูล็อก5ชอบเลข8ดูล็อก8ชอบเลข9ก็ดูล็อก9แต่มั่นใจว่าเลขล่างของเรางวดนี้1 2 5 8 9จะต้องมาแน่นอนต้องติดแน่นอนนะครับ รับรองล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะเล่นหวยข้างล่างไม่มี 2589 ไม่ถูกหวยนะครับ รับประกันเลยนะครับ เอาละครับสำหรับเลขดับบนนะครับงวดนี้เราให้ดับเลข9นะครับนะเลข9ไม่น่าจะมีที่10หน่วยบนนะ ดับเฉพาะ10หน่วยเท่านั้นหลักร้อยเราไม่เกี่ยวนะครับนะ และสำหรับเลขดับล่างของเรางวดนี้นะครับเราให้ดับ4ล่างนะครับข้างล่างงวดนี้ไม่น่าจะมี4นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากสำหรับท่านทุกท่านที่ติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับอยากสมัครสมาชิกตลอดชีพแอดไลน์มาที่เลขเด็ด79เท่านั้นนะครับ สโลแกนของเราอยากรวยต้อมช่วยได้ผมทำให้คนรวยมามากต่อมากแล้วเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามคลิปอยู่ก็รู้ว่าของเราเนี่ยนะให้เลขนะค่อนข้างชัวร์ชัดเจนแล้วก็นะคงเส้นคงวามากที่สุดเลขของเราเข้าบ่อยที่สุดนะครับนะในปีหนึ่งนะของเราหลุดแค่ไม่กี่งวดเท่านั้นเองนะครับ อย่าลืมนะครับแอดไลน์กันมานะครับสำหรับท่านที่ต้องการสมัครสมาชิกตลอดชีพเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับขอให้ทุกท่านรวยๆและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ